ค่ะ
สวัสดีครับ พอดีมามามากินข้าวน้ำหมูปะ
มามาบัดที่นี่
อืม
พี่น้องเรื่องนี้แม่ตู่คือว่าให้ใส่สุดนี่
สุดได้ก็ได้บ่เป็นหยัง
สิ ก็อยากใส่ลายดอกแหม่ของพี่นิโคฝากมาแหม่มันก็ได้ออกงานเทียเดียวนึงแหม่
เตี้ย โอ้ ไปพอดีนี่ล่ะกินข้าวน้ำหมูไป
เอามาใส่ไม้ก็ได้มากินข้าว
เออเออกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังไปเปลี่ยนหน่อยแล้วไปหอนเฮียนเดี๋ยวจังโทรหาก็ได้ดอก
แม่นแม่นเอากินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็สิได้เดินทางไปน้ำกัน
โอ้ยโทรกับผ้าเขาเลยบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะเป็นโศกมันมันมีโศกมีลาบตัว
แม่นบ่แม่นแม่นยืนตายอยู่ปากทางบ่
โชคลาภเอาได้กินได้กินแต่ง่ายทวนมาหลดแล้ว
โศกลาบ ถือกินข้าวคั่วไปมาเฮาว่าติ
แม่น อันนี้เอานี่อย่าถึงใช่ดอก
อืม เอาพอดี
มาพี่น้องมา
เอากินข้าวน้ำกัน
ได้ลาบแต่เสาเลยมื้อนี้
โศกลาบ
เฮ้ย
ลาบปากลาบปากเพิ่นว่า
กินข้าวแล้วจังไปเอาบุญเนาะพี่นิโค
แม่นจะม่วนน้ำกัน เอาจังได๋ก็ให้ทีมงานกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาแล้วก็สิพาพี่น้องเดินทาง ไปบุล่ะโรงเรียน สาธุบุญน้ำกันครับ
เงิน
เมาหลายบ่ เอาคือว่าเอาคอกิ้งเข้าลูกกิ้ง
กินข้าวปลาหน้าน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกำลังสิ รอเวลา เก้าโมงเก้านาทีครับ บ้านจับจอกำลังสเต็ปงานอยู่
มาเด้อบัดนี้มาแห่ต้นดอกเงินพี่นิโคเด้อ
เอาเต็มที่ล่ะเฮา เอาเมียเบาเศร้าขมแล้ววะ
นั่นนั่นนั่น
โหลดทดสอบทดสอบ มาได้ครับพี่น้องวันนี้ครับต้นเงินเท่าก็ได้เคลื่อนย้ายออกไปสู่โรงเรียนบ้านของเฮาครับพี่น้องเอาเชิญสุขุสุขคนเด้อน้ำตรงไห้ตรงหน้าครับน้ำชิคอชิวหัวครับพี่น้องมาเนี่ยไปเอาบุญน้ำกันครับพี่น้องมาเนี่ยอ่ะผู้นอนก็จะพึงนอนครับลงมาน้ำกันกันพี่น้องเลยไปเอาบุญเอาศีลเอาทานน้ำกันครับเป็นสะพานบุญของพี่นิโก้ครับขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อกับพี่นิโก้ครับพวกให้เราลำเรื่อยๆครับสวยวันสวยขึ้นครับพี่น้องเป็นเป็นผู้หญิงห้ามหยุดสวยนะพี่นิโก้เด้อครับอ่ะ
ห่วย
ลุงลำรวยๆกันรวยๆยิ่งขึ้นไปครับพี่น้องควบเจ็บใจได้ควบไข่ยายมี่ครับอ่ะมีแต่ความสุขความเจริญสุขสุขคนครับพี่น้องที่มารวมการรวมงานน้ำสุขสุขคนครับพี่น้องอ่ะผู้ใดมีบักโจกครับพี่น้องมีบักโจกเผาดีๆดาดเอวแม่น้องไอ้ยักษ์บาทนะเป่าปูดยักษ์บาทเพราะไหนเอวอ่อนยังน้อยนะพี่น้องเนาะ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
โอ้โห
เออ
แอลวอน
ห่วยห่วยห่วยบ่แม่นงัวเด้เบา
มันไปจะมือแม่
ยังยังยังเอวยังเอวยังเอวหาบักโจกเผาเออยังเอวยังหาบักโจกเผาไฟดีๆเป่า
โอ้โหเรียกแม่งไฟ เอาถ่ายเวลาจังหน่อยครับพี่น้อง
เพื่อที่เอวอ่อนดีสนอกว่าอ่า
เว้าเนาะ มันมาหย่อนเนาะ
เห็นเป่าปูดแล้วเหรอ
แต่ว่าเกิด สิฟ้อนให้มันเกือบขาดกาว่าสิไปเปลี่ยนเกิบไม่อยู่โรงเรียน
เอ
โอ้วางสัตว์เดีย
เสร็จแล้วธุรกิจลอยล้านตัวนี้นะ
โอ้ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยน
ธุรกิจลอยล้านได้บัตรจับจอเสมอ อ่ะมาพี่น้องมาอีก
พอดีพนาบ้า
สามโมงเช้าเก่าได้เลยครับล่อหมุนกับพี่น้องเพื่อรับพ่อกันที่โรงเรียนเด้อครับสุขุสุขคนครับพี่น้องเป็นสะพานบุญไหนครับพี่นิโก้พี่น้องครับอ่ะผู้ใดร่วมกลุ่มร่วมบุญร่วมบุญกุศลน้ำกันครับพี่น้องมาเด้อบัดนี้ครับมาเลย
ไป ไปเดี๋ยวไป มันว่าแอลพอดีพอนะ
อ่าผู้เบิ่งก็ขอให้ได้บุญหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเล็กจังน้อยครับพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องหิวอ่อนต้อนน้ำตอบเป้าปุยจุผักน้ำเลยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย หิวสอกไปน้ำแน่
ซ้อม
ปลาปลาเข้าไปนี่ไป หาไปอีกไปเลย
เอาพร้อมแล้วพี่น้องบัดนี้
ทดสอบ มาเด้อพี่น้องครับได้เวลาแล้วครับพี่น้องวันนี้
ไปพี่น้องได้เวลาแล้วครับเก้าโมงเก้านาทีพร้อมทีมงาน
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับเคลื่อนที่ออกจากสำนักงานอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องครับมาเด้อครับสายบุญ
ยางไป สาธุบุญร่วมกันครับ
มาเด้อมาเด้
สายศีลสายทานครับพี่น้อง
สาธุบุญร่วมกันครับพี่น้องเอ้ย
ไปเอาบุญเอาศีลน้ำกันเด้อพี่น้องครับสะพาน
ประเภทมาเด้อลุง
ไปเฮา
บุญขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องพี่นิโก้พี่นิโก้ครับพี่น้องครับไปเอาบันนี้ครับเฮ้เฮ้จวด
ไป ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเอาขึ้นรถขึ้นรถ
ไปพี่น้องมาดิ
มาเด้อจ้า
เอาบุญน้ำกันมวนมวนน้ำกันเด้อจ้ะ อุ่น เนี่ยไปน้ำทางละเฮา
ยืนเฝ้าหน้าได้ดำเอ้ย
อย่างไรพี่น้องเงินเสีย
เดี๋ยวถามน้องไข่ก่อน
นำหาเงินว่างั้น
เงินเสียน้ำทางพะนะโอ้ยน้ำหาเงิน
น้องไฟ
เอา
ไข่อยู่
มา
หายใจเหมือดว่าหัน
เงินเฮียพี่น้อง
เออสู่แลนจากตะรถพุ่นเนาะ
ที่ฮอดโรงโรงเรียนเป็นบ่บู เงินเฮีย
เอามาลุงมาขึ้นขึ้นทางหน้าก็ได้น้องไฟ
โอ้ยมามามาโมน้ำหาเงิน เอาไปขึ้นรถไป
มาเด้อพญายกินข้าว
เอ้ยมาแปลบุญน้ำกันแม่มาปุ้ย
มามามาพี่น้องครับ มีหลายอันหลายอย่างครับพี่น้องมาเนี่ยตกเงินแล้วก็มีเกือบให้พร้อมครับพี่น้องได้เป็นบุญใจบุญใจกุศลครับพี่นิโก้ครับมามามาพี่น้องมาสู่ผู้สุขคนครับออกไปเอาบุญเอาศีลน้ำกันเอาอิสานบ้านน้อยครับขอเป็นสะพานบุญให้เด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าว มามามาเด้อกินข้าว เอากลุ่มนี้เป็นไงมากันกินข้าวสวยแต่ที่นี่ โอ้ย มามามาพี่น้องมา เฮ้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  จ้าเออเออเออ
ผู้ใหญ่บ้านในบ้านผู้
มาเด้อพยาบาลไปทางไหนล่ะ ไปขายยาจีนอยู่บ่
เป็นตัวแทนของพีนิโคนะคะเป็นสะพานบุญนะคะมาพัฒนามาซอยเหลือสังคมตลอดนะคะเรียนเชิญพี่น้องอยู่ทางโฮมใหม่เนาะค่ะอยู่ทางอาคารอเนกประสงค์ผู้นำแล้วก็คณะโรงเรียนบ้านเฮานะคะ
มาเด้อ
สาวลำวงมาแล้วมาแห่อีกแค่รอบเนี่ยค่ะสาวลำวง
เรา เกลือโยเกลือโยคอนี่
สาวลำวงไปได้มาสามครับเบาหวานขึ้นครับพี่น้อง ความดันพร้อม
โอ้ สวัสดีครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดมาฮอดโรงเรียนแล้ว เบียดเบิดมานะ มาเด้อพี่น้องมาเป็นสะพานบุญให้กับพี่นิโก้ล่ะกับพี่น้องบ้านเฮา มาฟ้อนมามวนน้ำกันพี่น้อง อ๋อ มวนน้ำกันครับ เออมาเด้อมาเด้อ มวนโอ้พี่น้องลูกหลานเด็กน้อยนักเรียนเฮาก็บ่หลายครับสี่สิบกว่า ห้ามห้ามห้าสิบเครื่องหมู่ออกเครื่องหมู่อยู่เนาะ ไป มาพี่น้อง เอาโยไป มวนเอาละไปเฮา เอาเข้าไปเลยไม่ตัวเข้าไปเลย โอ้หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้อง เด้อ
<laughs>
บ่ตกกระแรงแล้วสิริพรฟ้อนมื้อนี้ สาธุนำกันครับพี่น้องที่สุหมองสุว่าแล้วครับ
เชิญนะครับเข้าสู่บริเวณงานเอาทางในเลยในมื้อนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ ครับ ทีมงานนะครับ อิสานบ้านดงน้อยครับพร้อมทั้งพี่น้องไทยบ้านดงน้อยของเรา นะครับที่มาร่วมนะครับมื้อนี้ถือว่านะครับสมบูรณ์นะครับดีใจนะครับที่ได้มาร่วมมื้อนี้นะครับเรียบง่ายนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ ของทีมงานอิสานบ้านดงน้อยพร้อมทั้ง นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับคนดีของสังคมนะครับคุณนิโคนะครับ ถือว่าเป็นนะครับอานิสงส์สูงสุดนะกราบเรียนเชิญนะครับพี่พ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามานะครับในบริเวณของโรงเรียนของเราเรียนเชิญทางด้านในเลยนะครับด้านในเลยนะครับ ต้อนรับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับอยู่อยู่บริเวณด้านในทางกันนะครับเอาขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเข้าสู่บริเวณห้อง นะครับรับรองของเราทางด้านในเลยนะครับมื้อนี้
อ่ะสมมติสมควรแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำพิธีการมอบเงิน ต้นเงินเนาะ
นะครับโดยการนำของคุณนะครับพอในรุ่นอิสานบ้านดงน้อยพร้อมทีมงานทุกท่านทุกคนที่เป็นสะพานบุญมาให้วันนี้ถ้าว่ามีทีมงานอิสานบ้านดงน้อยในมื้อนี้ก็คงสิบ่มี
ผู้ใหญ่บ้านของเราบอก
นะครับลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับท่าน คนดีของสังคมนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณนิโคนะครับที่ส่งมอบน้ำใจนะครับประทานน้ำใจสู่โรงเรียนบ้านดงน้อยมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับในเบื้องต้นมื้อนี้นะครับและนะครับ สิ่งนี้มาเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณนะครับ คนดีของสังคมนะครับของคุณนิโคนะครับดูแล นะครับถือว่าเป็นเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับมีหนานะครับคนสวยใจดีแล้วก็นะครับการค้าขายเจริญโรงเรียนนะครับมองเห็นสังคมมองเห็นความเดือดร้อนนะครับเพิ่นยึดยืนช่วยได้นะครับเพิ่นยึดยืนเข้ามาอยู่ตลอดถือว่าชุมชนบ้านดงน้อยของเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่นะครับร่วมรู้รู้จักเพิ่นนะครับถ้าบ่มีทีมงานอิสานบ้านดงน้อยก็คือว่าเฮาก็คงสิขาดโอกาสนี้ไปนะครับก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนดีของสังคมคนหนึ่งนะครับอ่ะในช่วงนี้ก็ถือว่านะครับเฮาที่มาร่วมนะครับเอาเป็นพิธีเป็นทางการอ่าต้อนรับอ่า นะครับต้นดอกไม้เงินจาก ทีมงานนะครับอิสานบ้านดงน้อยโดยท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับคนดีสังคมคุณนิโคส่งมอบถึงโรงเรียนบ้านดงน้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทางนี้ผู้ใหญ่บ้านครับนี่ผู้ใหญ่บ้านผู้โตคนอยู่นี่ครับสวัสดีครับกำลังช่วงปราศัยอยู่กันเลยว่าท่านนี่ทักทายครับพี่น้อง วันนี้ วัยรุ่นและทีมงานเป็นสะพานบุญให้ครับคุณนิโค ที่มามอบต้นดอกไม้เงินให้ครับทางโรงเรียนจ้างครูสอนน้องเนาะ เอาเดี๋ยวจังรอพอพอครับเล่าก็ลองนั่งฟังอยู่กันนี่ สวัสดีครับพอครับสวัสดีครับครับเอา เดี๋ยวจะได้ก็ ให้ทีมงานซ้อมแห้งจักบาทก่อนเนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็มามากหน้าหลายตาถือว่าสมหนสมควรอยู่ ลูกๆและหลานพร้อมนักเรียนพร้อมผู้ใหญ่ หลังจากที่แจกรองเท้า หรือว่ามอบต้นดอกเงินดอกไม้เงินให้กับทางคณะครูโรงเรียนแล้ว วัยรุ่นและทีมงานก็สิมอบ รองเท้าหรือว่าเกิบบ้านเฮานี่เนาะเอิ้นง่ายๆให้กับทางนักเรียน ทางผู้นำชุมชนและทาง คณะกรรมการศึกษาโรงเรียนนี่ครับ พร้อมผู้ใหญ่คุ้ม
ครับ นะครับขอสวัสดีครับพี่น้องนะครับไทยบ้านดงน้อยของเรานะครับกับเรียนท่านนะครับ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านดงน้อยนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาพี่น้องนะครับไทยบ้านดงน้อยนะครับและนะครับ ทีมงานนะครับอิสานบ้านดงน้อยโดยการนำของท่าน คุณพยรุ่นอิสานบ้านดงน้อยทุกท่านทุกคนนะครับพร้อมทีมงานในมือนี้ลูกๆหลานๆนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับวันนี้ได้รับอานิสงส์ผลบุญศรัทธาน้ำใจจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะครับคนดีของสังคมนะครับคุณนิโคโดยสะพานบุญนะครับของทีมงานอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้นำสู่เข้าสู่โรงเรียนบ้านดงน้อยในโครงการนะครับสมทบทุนจ้างครูสนองพร้อมทั้งนะครับมีสินน้ำใจ นะครับศรัทธาน้ำใจนะครับสิ่งมอบสิ่งของให้กับลูกๆหลานๆพร้อมทั้งพี่น้องนะครับในบ้านดงน้อยของเฮาล่ะมื้อนี้ส่วน การจัดงานในครั้งนี้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับจากนะครับสายบุญสายท่านนะครับทีมงานอิสานบ้านดงน้อยที่รับสายบุญสายท่านจากคนดีของสังคมนะครับ ทีมงานนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณนิโคมื้อนี้ก็สิให้ท่านคุณพ่อรุ่นอิสานบ้านดงน้อยกล่าววัตถุประสงค์นะครับเจตนารมณ์ในมื้อนี้นะครับสิเป็นสะพานบุญมาให้นะครับให้กับพี่น้องและลูกหลานคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะครับได้ รับทราบวัตถุประสงค์ที่ได้เห็นมาในมื้อนี้นะครับกับเรียนเชิญ คุณพ่อรุ่นอิสานบ้านดงน้อยนะครับกล่าวผู้ปายและวัตถุประสงค์กับ ผู้ร่วมงานของเขานะครับ
สวัสดีครับผมรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณท่านพ่อครับอีกคนหนึ่งและผู้ใหญ่บ้าน และขอขอบคุณคุณนิโก้ครับคุณนิโก้ทองพันช่าง เป็นคนที่ใจบุญสุนท่านครับ ขอมอบหมายให้กับทีมงานอิสานบ้านดงน้อยเป็นสะพานบุญให้กับคุณนิโก้ และหลายๆคนที่มาซอยมาร่วมงานครับ ถือว่า ก็ ดีใจครับที่วัยรุ่นและทีมงานเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้อง ผู้ใจใส่ศรัทธาที่จ้างผู้สอนน้อง วัยรุ่นก็บอกว่าเก่งดอกครับพี่น้องก็ ขอบขอบคุณเลยครับยังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทกันด้วยครับสวัสดีครับ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องทุกคนล่ะครับมารับมอบร่วมกัน
เป็นพิธีมอบ มอบต้นดอกเงินจ้ะ
ทั้งสะพานบุญให้กับพี่กับน้องกับเอฟซีที่มาเด้อผู้ช่วยเขาพี่ มามามา ด้วยกระสินเชิญเชิญครับ มารับมอบร่วมกัน
ได้นะครับต่อยอดได้
ต่อยอดครับต่อยอดเลยครับ
นะครับเอ่อบ่มีก็บ่เป็นอย่างนี้บ่ได้บ่ได้ว่านะครับบ่มีเป็นอย่างเขามาแสดงความยินดีมื้อนี้เพิ่นมีศรัทธามาแล้วนะครับบ่บ่ต้องไปอึดอัดใจนะครับบ่ต้องไปอึดอึดอัดใจนะครับมื้อนี้นะครับถือว่าเฮาเฮาเฮ็ดมาแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นมาจากต่อยอดก็เรียนเชิญได้นะครับก็บ่บ่ต้องไป
แมนแมนแมน แมนแมน สาธุ แมนแมน ส่วนใหญ่แล้วเหรอเจ้
อึดอึดอัดใจที่ยังมากมายอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับบางหันขอบคุณนะครับ
โอ้สาธุ พระยิสายบุญท่า
สถาน้ำใจนะครับคุณแม่บุญวีต่อเมื่อต่อยอดอ่าอ่า
โอ้
กับคุณแม่ปิยธิดาบุญชนอีกนะครับสี่สิบบาทอาสาธุบุญนำ
เอา สาธุบุญน้ำ
นะครับเอาไว้ลำรวยๆโชคดีขึ้นนะครับนำกันนะครับในการต่อยอดขอบคุณขอบคุณนะครับสถานน้ำใจผู้เล็กผู้น้อยห้าบาทสิบบาท อ่าอ่าคุณยายของน้องเชยอีกนะครับอ่าต่อยอดกับมาอีกจังหวัด หนึ่งร้อยบาทอาสนุโมทนาสาธุบุญนำนะครับ
สาธุ เอามาต่อยอดนำกันครับพี่น้อง
ทางบ้านสาราเขาเพื่อนหลักนะครับ
สี่สุ
เออขอขอบคุณขอบคุณนะครับสาธุบุญนำครับคุณแม่ทองจันทร์ยาวไร่ต่อยอดมาอีกยี่สิบบาทอาสาธุบุญนำ
สาธุครับ
นะครับ อาสาธุบุญนำนะครับกับการต่อยอดจากคุณแม่น้อยปิดสายอีกนะครับหนึ่งร้อยบาทสั่นตัว
สาธุ
สายทานน้ำใจ นะครับ ก็ไม่เป็นข่อยว่าจับไม่บอกเลย
เพื่อเป็นการ
นะครับ
<laughs> เพื่อเป็นการศึกษาให้เด็ก
เออจับไม่บอกไหลมากคือยังนี่สายบุญสายทาน
น้อยให้ลูกให้หลานบ้านเฮาล่ะครับ
นะครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็
เอาก็คือผมบอกว่าต้องอึดอัดว่าต้องอึดอัดใจนะครับอ่าเขามีนะครับพอทำจิตต่อยอดได้เขาก็จังทำนะครับโดยสาธารณนำใจเขานะครับโดยศรัทธาที่เขามี
ไว้ถ้าจ้างครูสอนเนาะ แม่นครับ แม่น เบาปุ๋ยไปต่อยอดบ่
เขาเห็ดมาแล้วรอบหนึ่งมือนี้จากต่อยอดกับคุณนิโคถ้าเทียโชคดีคือคุณนิโคลำลำรวยๆกับเอาเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้ห้าบาทสิบบาทในการต่อยอดก็ได้ว่ากันอ่านะครับอ่าขอบคุณถึงสาธุบุญนะครับอ่าคุณภคารมัยหงวิไลต่อยอดมาอีกนะครับสี่สิบบาทอาสาธุบุญนำส่งงานส่งงานทุกท่านทุกคนนะครับสร้างอนาคตให้ลูกหลานเฮานะครับเพื่อ
สาธุครับ
โรงเรียนของเฮาและอนาคตของลูกหลานเฮานะครับเฮายืนด้วยลำแข้งเฮามาอยู่ตลอด นะครับตอนเฮ็ดขันปรึกษาหารือสิเฮ็ด กระเพาะปลานะครับเพราะว่าเฮาอัตราคู่กับพอดีนะครับปีนี้ทางเขตเพิ่นขึ้นผู้ผู้ แอล ดี บ่ สู่โรงเรียนเฮาอีกอัตรารู้แล้วว่านะครับขึ้นอัตรามาอีกอัตราหนึ่งแล้วเฮาก็จะได้จ้างผู้อีกสองอัตราก็สิ น่าสิครบเทอมถือว่ายอดนะครับพี่น้องปีนี้นะครับ คือวิตกกังวลครบเทอมบ่นอบ่นอนะครับ <laughs> ผมก็วิตกกังวลนะครับในการบริหารพูดคุยกับท่านผอในคณะกรรมการเนี่ยนะครับเอาไปเอามาโอ้ทะลุทะลุเป้าจังใดก็ได้เทอมหนึ่งแท้บานนะครับเทอมต่อไป ทะลุเป้าเขาจังว่ากันไหมอีกในปีหน้านะครับ
บอกอย่างเราบอกย้อนยก
โอ้ยพี่น้องเกิดมักมวนอีหลีตัวละเนาะนะครับสายท่านน้ำใจมวนแล้วก็ได้กุศลได้บุญได้สร้างอนาคตให้ลูกหลานเขานำอีกสองหมื่นห้านะครับในเงินสดนะครับ
ปีใหม่เอาอีกบ่พยาบาลเฮา
บ่รวมเงินโอนนะครับในมือนั้น มานะครับคุ้มค่านางลำนางลำนี่เห็นใจเพิ่นนะครับด้วยใจอีหลี
บ่ได้จ้างมันบ่
บ่ได้รับค่าแรงจักบาทเด้ได้กินแตาน้ำได้กินแตาข้าว
ไปกินแต่น้ำ ได้อาบแต่น้ำพร้อม
ด้วยแรงศรัทธา นะครับที่เข้ามา
เอารอเพิ่นนั่นสรุปจะข้าวกันเด้อครับ
แล้วมาซอยอีหลีบ่พุ่งเอานะครับก็ถือว่านะครับเฮาเฮ็ดซ้ำนี่เฮาได้หลักแสนขึ้นแล้วเอานะครับหลักแสนขึ้นนะครับเฮาบ่ต้องไปคิดของเพิ่นนั่นน่ะข้าราชการเกือบเบิดบ้านในหนองผือนะครับเป็นข้าราชการเกือบเบิดบ้านเขาก็ไปสู่เพิ่นบ่ได้ดอกเจ้าของโรงงานก็หลาย
เอาไปอัน
นะครับยอดเพิ่นก็เป็นล้านทะลุล้านนะครับ
เอา เอาพยาบาลประกาศดูเด้อเท่าใดให้พี่น้องเขาได้ยินนำ
อ่านะครับที่นี่ก็ทางคณะ นะครับ ทางคณะนะครับกรรมการสถานศึกษาพร้อมทั้งคณะครูนะครับได้เช็คยอดนะครับ สถานน้ำใจจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับคนดีของสังคมพร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ในร่วมงานนำกันได้ต่อยอดนะครับของคุณนิโคนะครับคนดีของสังคมนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับทีมงานอิสานบ้านดงน้อยทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นสะพานบุญให้นะครับเฉพาะการนำของท่านนะครับคุณพ่อเยรุ่นอิสานบ้านดงน้อยวันนี้เช็คยอดทั้งเบิดได้ นะครับสองหมื่น หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับอาสาธุบุญนำครับทุกท่านทุกคนขอบคุณนิโคนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณน้ำนะครับสายท่านน้ำใจมือนี้ในขั้นตอนนะครับการ สมทบทุนจากท่านผู้ใหญ่ใจ
อืม
สองหมื่นเจ็ดร้อย
โอ
โอเคนะครับสองหมื่นเจ็ดร้อย
้เอา นี่แหละกันครับพี่น้อง
นะครับขอบคุณขอบคุณน้ำ
สะพานบุญน้ำกัน
นะครับในการต่อยอดนะครับของคุณนิโคโชคมาทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เอาหลังจากเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เที่ยวล่องเท้าหรือว่าเกือบนี่ล่ะ ไปแจกลูกแจกหลาน แจกคณะ กรรมการสถานศึกษาแจกพี่แจกแนวน้องแจกพ่อแจกแม่ เอาไปด้วยกันเฮา หลายผู้หลายคน
อ่า
ไอ้คู่ปอมจัดเลยเด้อคู่ปอม ฝ่ายยิ่งพอผู้ยิ่งผู้ชายกับพ่อผู้ชายไป
รอแล้วลูกหลานก่อนนะครับนะครับขอแถวท่านะลูกขอแถวท่าใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นก่อน นะครับใจเย็นก่อนรอรอทีมงาน
มุนปุ้ย
อ่าแม่รุ่น
จะไปไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอา
จัด จัดสิ่งของเรียบร้อยก่อนนะครับ
ไปจัดไปทางลูกหลานเมียนเมียนก็จะแจกให้ลูกให้หลาน
ในมือนี้นะครับส่งมอบสิ่งน้ำใจส่งมอบน้ำใจ นะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี
กับปลื้มอกปลื้มใจคณะครู
เรียกเรียกใส่เรียกยังพี่น้องให้ลูกให้หลานเฮา
นะครับ ทางคุณครูดวงตานะครับที่ชำนาญการครับ
ผู้ใดไปแล้วก็หลายมีเนาะ ก็รอจังหน่อย ให้เรียบร้อยก่อน
น้องๆลูกๆหลานๆที่เป็นครูนะครับ ซอย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
นะครับ
ภาพรวม
ได้ร่องเท่าแล้วจะเพิ่งกลับเด้อถ่ายรูปก่อนเด้อ
อย่าลืมกูอย่าลืมกูเก่าเด้อเพิ่นว่า
ได้ถ่ายรูปนะครับส่งไปทางทาง ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง
เอา
คุณนิโก้
เอาถือใจคักแล้วผมว่านี่เอานะครับออกไปโลกออกไปนะครับรอรอ
คงเหลืออยู่ครับพี่น้องกำลังเหลือใส่อยู่เหลือหลายอยู่ครับนี่
นะครับ ได้วิ่งเนี่ยเอาลูกหลานมาได้ก่อน เออ เบิดไปว่ะ คณะกรรมการสถานศึกษาเรียนเชิญท่านนี้ครับถ้าพ่อเอาไปถ้าพ่อเอาไปแก้วัตถุประสงค์พ่อเอาออกไปข้างนอก
เชิญเชิญครับผู้ใด
คณะกรรมการสถานศึกษา นะครับ
สถานศึกษายืนตั้งคนเลย
เอาเชิญท่านนี้ก่อน
เชิญครับเชิญคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ
นะครับ ลูกลูกกันที่เอาอ่ะ
มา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 
หรือว่ามีหลาย
เอามันยิ่งผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง
เอาบอกหน้าก็เล็กน้อยคุณบาด
เอาเสียฟาดได้ผู้ผู้ใหญ่บ้าน
เว้ย
อันเยอะเป่าแก่เด้อค่ะคันผู้ใดบ่เข้าแถว เออผู้ใหญ่ห้องต้องเป็นแบบอย่างให้กับเด็กหน่อยเด้อค่ะ
ครับโอ้ย
เนาะคันบ่
คู่ก็บอกเป็น
เออ
เข้าแถวอ่าอ่าทีมงานเยอะเป่าแจกเด้อค่ะ
ครับ
เข้าแถวนะคะเข้าแถวเขาเขากำลังเป็นแบบอย่างให้เขาได้หน่อยอยู่ตอน
อัน อันสูสอบงอกแยกๆเนี่ยจองไว้แล้วเป็นบ้าน
ผู้ใดสองกูปรับได้วะเตี้ย
ผู้ใหญ่เบิดกูด่ะ เนี่ยมึง นะครับ
เอาหลังจาก
นะครับดีใจน้ำ
ล่องเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่กำลังเก็บทำความสะอาด
นะครับ
พี่น้องกันถือว่าได้หลายสมควรสมควรกันหลายเติบอยู่
เข้ามานะครับแจกรองเท้าแล้วใส่เข้ามาลูก
มามาใส่เข้ามาบัดนี้มาบัดนี้โอ้พี่น้อง
นะครับ ใส่ใส่สู่คน จากท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณนิโคแล้วก็ติดต่อเนื่องด้วยคุณครูดวงตานำนะครับได้ได้ได้คุณครูแม่นิ่งนะครับผู้ยิ่งนำเราขอบคุณเพิ่นนะครับในในสายทานน้ำใจที่เพิ่น สู่โรงเรียนเท่าในมือนี้นะครับ อาจารย์พร้อมแล้วก็ก็ก็บอกน้ำไม่เด้อเมื่อเอาแล้ว นี่ยังเหนือเก่าแล้วนะครับในขั้นตอนนี้ก็กราบเรียนเชิญท่านผอ.กล่าวขอบคุณนะครับทานน้ำใจจากท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณนิโคในครั้งนี้นะครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ในตัวแทนคณะครูบุคลากรแล้วก็นักเรียน โรงเรียนบ้านดงน้อยนะครับ รวมทั้งผู้ปกครองนะครับ ทุกท่านก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับ ที่คุณนิโคนะครับได้มีจิตเมตตานะครับ ได้สนับสนุน ทั้ง ทุนในการจ้างครูสอนน้อง แล้วก็นำรองเท้าสวยๆนะครับ มามอบให้กับลูกๆนักเรียนรวมทั้งคณะผู้ปกครองด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะคุณนิโคนะคะ ก็ในนามของคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้อยนะคะ ก็รู้สึก ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างสูงดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยนะคะ เป็นสะพานบุญได้ ให้คุณนิโคได้รู้จักโรงเรียนบ้านดงน้อย ได้เมตตาสงสารนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้อย ซึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ มีเมตตาเอาสิ่งของมามอบให้โรงเรียนบ้านดงน้อย หลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้ ซึ่งทางโรงเรียนก็หวังว่าจะได้รับความเมตตาจากคุณนิโคไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ในโอกาสนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษา
พนมมือนะครับ
อยู่ที่โรงเรียนบ้านดงน้อยแห่งนี้นะคะ ขอให้คุ้มครองรักษาคุณนิโคและก็ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญ นำสิ่งของและเงินมามอบให้โรงเรียนในวันนี้ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มี มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย แล้วก็ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทองทุกทุกคนนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ ผู้ปกครอง
เอาละครับ
และตัวของเพื่อนเข้า
หลังจากเสร็จการเสร็จงานเรียบร้อยเป็นสะพานบุญให้กับทีมงาน
นะครับเสร็จแล้ว กลับบ้านได้สามารถที่กลับบ้านได้นะครับ
สะพานบุญให้กับคุณนิโก้
นะครับถือว่าดีใจตอนทั้งที่เข้า
วัยรุ่นก็จะพร้อมทีมงาน
นะครับ สามารถที่กลับบ้านได้นะครับ
ขอกลับก่อน นะขอขอบคุณคุณนิโก้ครับ
โอ้นะครับสาธุบุญนำนะครับดีใจนำ
ที่ทีมงานที่เป็นสะพาน
ไม่ได้สร้าง ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยนะครับ สถานน้ำใจจากดีๆจากหลายๆช่องทางนะครับโดยเฉพาะคุณนิโคก็คงจะว่าเข้าสู่โรงเรียนบ้านดงน้อยนะครับเพิ่นนะครับคนดีของสังคมนะครับผู้ใหญ่ใจดีคนดีของสังคมนะครับคุณนิโคทองพันช่างนะครับที่นะครับยิบยื่นนะครับพวงนะครับ สถานน้ำใจนะครับสร้างอนาคตให้กับลูกกับหลานในเมื่อนี้กันนะครับขอนะครับ ให้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ หรือนะครับเทพีโชคลาภนะครับดลบันดาลให้คุณนิโค นะครับทองพันช่างประสบผลสำเร็จในธุรกิจนะครับการค้าขายนะครับโศกมานลำลำรวยๆนะครับ ดูแลสังคมยุคสิตลอดไปนะครับสาธุบุญนำคุณนิโคนะครับ
สาธุ